สวัสดีครับ ผมดาฟคุบดิน เป็นนักกีฬาของ S Project ครับ วันนี้จะพามาดู My Setup ของผมนะครับ อันแรกเลยนะครับคือแผ่น Symbolic ครับ เป็นไม้เมเปิลผสมไฟเบอร์ครับ แผ่นนี้เด้งชัวร์ถ้าไม่เด้งเด้งเองก็ได้ครับ <laughs> อันที่สอง truck ของ Thunder นะครับ เป็น Hollow Light หนึ่งสี่เจ็ด ต่อไปก็คือลูกปืนครับ ลูกปืนจะเป็น เอฟ ไนน์ Ceramic ครับ ล้อผมใช้ Spitfire ห้าสิบสาม มิล ขนาดความแข็งก็ เก้าสิบเก้า ดูครับ
มีพลังใจกับเคลื่อนดังเครื่องยนต์ ความแรงเกินร้อย
แล้วก็น็อตนะครับ ผมใช้เป็นน็อตสีทองธรรมดาครับ grip tape ผมใช้ grip tape สีดำทั่วไปนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน S Project หรือร้านสเก็ตบอร์ดชั้นนำทั่วไปครับ
เฮ้ พวกเรา จะยานสู่จุดหมายที่เฝ้าคอย
และสุดท้ายนะครับ รองเท้าผมใช้รองเท้า Bullet Shoe สีดำหนังกลับครับ ที่ใช้ก็คือว่ามันยืดหยุ่นดี แล้วก็ทนต่อการปาดของ grip tape จะได้ไม่ขาดง่ายครับ แล้วอะไรต่อวะ <laughs> ผมขอฝากร้าน S Project ไว้ด้วยนะครับ อ่า ที่ผมใช้ เอ้ย ว้า ทำไมอันนี้มันยากจังวะ
ไม่ยากเลย
แล้วสมองมันไม่ไปอ่ะ นี่เหรอครับ My Setup ของผม และสุดท้ายนี้ผมขอฝากร้าน S Project และถ้าใครอยากจะซื้อแผ่นสเก็ตหรือว่า complete ก็มาซื้อได้ที่ร้าน S Project ข้างล่างนี้นะครับ บ๊ายบาย
อิสรภาพการเดินทางเพื่อนฝูงจุดมุ่งหมาย และความท้าทายอีกมากมาย ใส่หมวกกันน็อกสาดรถโจรทะยานสู่เส้นชัยมาสิพวกเราไปด้วยกัน ยังไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้หนทางจะเป็นอย่างไรควบมอเตอร์ไซค์คันเก่า เดินทางต่อ มีพลังใจขับเคลื่อนดังเครื่องยนต์ ความแรงเกินร้อย